อุ้ยกระดิกหางด้วย ใช่เหรอ ใช่เหรอ เออ อืม โอ้ยใจจะขาด ลองมา
ก็พอเห็นพี่แค่นั้นแหละก็อาการเหมือนที่เห็นในคลิปเลยค่ะดีใจแบบ <laughs> หางแทบหลุดเขาดีใจมากเพราะว่าเขาติดกันมากค่ะเขาอยู่กับพี่เขานอนสองคนเนี่ยเขาจะนอนด้วยกันอะไรอย่างนี้แหละ แต่พอห่างกันแค่10 วันกันนะโอ้โหดีใจแบบไปใหม่ๆข้าวก็ไม่ค่อยกินนะคะ
เฮ้ยกระดิกหางด้วย ใช่เหรอ ใช่เหรอ เออ อืม
ใครอ่ะ อุ้ยกระดิกหางด้วย ใช่เหรอ ใช่เหรอ เออ อืม โอ้ยใจจะขาด ลองมาพี่อ้อมขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมาก่อนโอ้ย คิดถึงจังโอ้ยตายตายตาย จ้า พอใจยัง อ่า
ก็คือพ่อไปรับที่หอพักเนาะก็เอาน้องไปด้วยเพราะว่าน้องเขาคิดถึงมาก ก็ปิดเทอมเขาก็อยู่กันกับพี่เขาตลอดทีนี้พอเปิดเทอมไปส่งพี่เข้าหอ น้องก็คิดถึงมากแหละพอ10 กว่าวันก็ได้เวลาไปรับแล้วก็พอเห็นพี่แค่นั้นแหละก็อาการเหมือนที่เห็นในคลิปเลยค่ะดีใจแบบ <laughs> หางแทบหลุดเขาดีใจมากเพราะว่าเขาติดกันมากค่ะเขาอยู่กับพี่เขานอนสองคนเนี่ยเขาจะนอนด้วยกันอะไรอย่างนี้แหละ แต่พอห่างกันแค่10 วันกันนะโอ้โหดีใจแบบไปใหม่ๆข้าวก็ไม่ค่อยกินนะคะตอนไปส่งพี่ใหม่ๆก็น้องก็ไม่ค่อยกินข้าวแหละก็เลยบอกพี่อ้อมวันศุกร์เนี่ยพี่อ้อมจะกลับบ้านไหมน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็พอดีโอเคงานไม่ยุ่งแม่กลับได้ก็พอดีพอไปรับก็เอาน้องไปด้วยแบบที่เห็นอย่างนั้นนะคะก็คือดีใจมากกรี๊ด กลับมาบ้านก็ยังคึกคืนอยู่เหมือนเดิมนะคะตั้งแต่พี่กลับมาก็เสาร์อาทิตย์ก็มาอยู่ด้วยกันก็น้องเขาก็มีความสุขมากร่าเริงมากยังไงอ่ะมันรักเจ้าของมากโซดานี่จะเป็นหมาที่รักเจ้าของมากเวลาพี่ไปไหนหรือเจ้าของไปไหนกลับมาเนี่ยเขาจะรักกระโดดโลดเต้นแบบดีใจฟ้าเปลี่ยนจุ๊บ <laughs> ทั้งจุ๊บทั้งเลียอยู่งั้นหอมเขาจะรักพี่เขามากติดเจ้าของค่ะรักเจ้าของมากโซดา
โซดาเห็นอ้อมแล้วเขาพูดได้อ่ะพี่ว่าโซดาจะพูดว่าอะไรอ่ะ
ใช่ พี่อ้อมมาแล้วพี่อ้อมมาแล้วประมาณนี้เลยนะคะเหมือนเขาพูดประมาณนั้นเลยเขาเห็นพี่เขาตอนพ่อถามว่าใช่เปล่าคือเขามั่นใจใช่พี่หนูจริงๆพี่หนูมาแล้วอะไรประมาณนี้เลย <laughs> เห็นเวลาเห็นพี่เขาก็จะกรี๊ดเลยแต่พอเห็นพี่เขาเขามองเห็นตอนแรกพี่เขาก็ลุ้นอยู่นะว่าแม่หนูไม่อยู่ตั้ง10 กว่าวันน้องจะจำได้ไหมก็ลองดูนะลูกเพราะว่า เราไม่เคยห่างน้องขนาดนั้นเพราะตอนปิดเทอมก็อยู่ด้วยกันเนาะ
เฮ้ยกระดิกหางด้วย ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใจจะขาด ลงมาพี่อ้อมขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นก่อน มาขึ้นก่อนโอ้ย พอใจยัง